Top of the World วันนี้สนทนาพิเศษนายชวนลูกแม่ถ้วนต่อจากเมื่อวาน วันนี้มาฟังเรื่องราวของแม่ถ้วนเมื่อท่านชวนเข้าสู่วิถีการเมืองตั้งแต่ปี 2512 ชีวิตและสัมมาชีพของแม่ถ้วนเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง บทบาทแม่ถ้วนต่อวิถีทางการเมืองของท่านชวน เรื่องที่ทำให้แม่ถ้วนภูมิใจที่สุดและเสียใจที่สุดในเรื่องอะไร ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาสบายๆ 10:25 น.นะครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเพิ่งตื่นนอน หรือบางท่านก็อาจจะยังพักผ่อนอยู่ที่บ้านก่อนออกไปรับประทานอาหารกลางวัน เรามาชิลๆกันบรรยากาศร่มรื่นมากครับ ผมอยู่ที่บ้านคุณชวนหลีกภัย หรือจะเรียกว่าบ้านแม่ถ้วนหลีกภัยก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามาที่นี่ในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแม่แห่งชาติ เราก็อยากจะระลึกถึงแม่แล้วก็ในฐานะคนที่เพิ่งเสียแม่ไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็มีความรู้สึกว่าเราคนไทยควรจะให้ความสำคัญกับแม่นะครับแม่ถ้วนหลีกภัยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแม่ตัวอย่าง เป็นแม่ที่สู้ชีวิตแล้วก็เลี้ยงลูกจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเราคุยกับคุณชวนหลีกภัยในวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับแต่ก่อนที่ไปคุยกับคุณชวนหลีกภัยนะครับขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับทริปแรกเนี่ยก็เชิญชวนไปเที่ยวทริปสบายๆนะครับล่องเรือสำราญ Rhythm of the Sea เป็นเรือที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นเรือขนาดใหญ่นะครับเรือลำนี้เนี่ยเขาก็จะมีของเล่นเยอะ อย่างเช่นมีรถบัมมีเครื่องเล่นต่างๆ มากมายเรียกได้ว่ากิจกรรมสันทนาการเนี่ยเยอะแยะมากมายเราก็ไปเที่ยวในเมืองสวยๆตั้งแต่อังกฤษออกจากอังกฤษไปโปรตุเกสไปสเปนเที่ยวเมืองสวยๆในสเปนโปรตุเกสซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักสำรวจโลกหรือนักล่าอาณานิคมสมัยต้นๆแล้วเราก็จะมีทริปล่องเรือสำราญอีกนะครับอย่างเช่นทริปที่เช่าเหมาเรือสำราญล่องแม่น้ำแซนซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ได้จองนะครับรีบจองเพราะทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษสุดๆร่วมเดินทางไปกับคุณธีระธัญไพบูลย์คุณสันติสุขมะโรงศรีหรือทริปที่ไปดูแสงเหนือแบบสบายสบายสบายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในเรือฮาวิระแล้วก็ดูแสงเหนือกันในเรือเรือเป็นเรือที่ขนาดไม่ใหญ่มากก็จะลัดเลาะวิ่งไปตามซอกฟยอร์ดต่างๆที่สวยงามได้ชมธรรมชาติที่สวยงามเต็มอิ่มเลยหลายคนอาจจะอยากไปเที่ยวยุโรปไปชมทิวทัศน์ของสวิตเซอร์แลนด์เราก็ไปเจาะลึกที่สวิตเซอร์แลนด์กันอย่างเต็มที่นะครับไปตามรอยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ไปเที่ยวหลายเมืองสวยในออสเตรียแล้วก็หลายเมืองสวยใน ฝรั่งเศส นอกจากนั้นเรามีอีกทริปหนึ่งครับที่ล่องเรือ อันนี้เป็นทริปที่ชิลๆแล้วก็ไปในที่ที่เรียกได้ว่าคนทั่วโลกอยากจะไปมากที่สุดเลยก็คือซานโตรินี เราจะล่องเรือไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพไปลงที่กรุงโรม นั่งเรือออกจากโรมครับแล้วก็ลัดเลาะผ่านทางใต้ของอิตาลีผ่านทางซิซิลีเข้าไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เที่ยวเกาะสวยๆมากมายนะครับแล้วก็เกาะอื่นๆเกาะนิโคลอสก่อนที่จะไปเที่ยวต่อที่ตุรกีที่เมืองคูซาดาซีเรือทริปนี้จะไปจบกันที่เอเธนนะครับที่กรีซต้นตำรับของโอลิมปิกนี่แหละครับเราก็จะบินออกจากกรีซทริปนี้ก็เดินทางในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศกำลังสบายๆครับเชิญชวนไปเที่ยวกันเอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของ นายชวนลูกแม่ถ้วนกันต่อครับผมจะไปคุยกับท่านชวนหลีกภัยต่อนะครับตามกันมาเลยครับ คุยกันต่อเรื่องแม่ถ้วนนะครับเพราะวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแม่ซึ่ง
ครับ
แม่ถ้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นแม่ตัวอย่างซึ่งคนไทยหลายๆคนโดยเฉพาะรุ่นผมแล้วก็รุ่นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
คุณชวนเริ่มเข้าสู่การเมืองตอน วันที่10 กุมภาพันธ์ 2512 ถูกไหมครับ
วันเลือกตั้ง
วันเลือกตั้งคือวันที่10 กุมภาพันธ์แต่ว่า
ครับ
ก็มีการหาเสียงมีการเข้าพรรคประชาธิปัตย์จริงๆนี่ตอนปีอะไรครับ
ครับ ปี 2511เพราะว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
ฉบับ 2511 ออกมาในปี 2011 แล้วก็
ครับ
กำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2512 เพราะนั้นก็ต้องสมัครก่อนล่วงหน้า
ครับ ครับ
ผมก็ไป สมัคร แสดงความจำนงผมว่าความอยู่ที่ชลบุรีสมัยนั้นนะก็ตัดสินใจกลับมาเพื่อมาสมัคร
ครับ ตอนนั้นเป็นทนายอยู่ที่ชลบุรีครับ
เป็นทนายครับเป็นทนายก็ตัดสินใจก่อนแล้วแหละครับว่าอยากจะเล่นการเมืองเพราะว่า
ครับ
เขาบอกเพื่อนๆในสมเด็จสมัยที่17 ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไปเป็นผู้พิพากษาเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
เป็นอัยการ ก็เจริญก้าวหน้ากันไปในสายศาลและอัยการแต่ว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวในรุ่นตัดสินใจว่าอยากจะเป็นนักการเมือง เพื่อนสนิทก็พอจะรู้ครับแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นห่วงเขาก็
ครับ
ถึงขนาด ห่วงว่าทำไมคิดสั้น
ครับ
เพราะว่าดูมันไม่มีอนาคต เพราะว่า
แม่ถ้วนสนับสนุนคัดค้าน ไหมครับ
แม่ไม่รู้หรอกครับแม่ไม่ทราบและผมก็ไม่เคย
แม่ไม่ทราบไม่ปรึกษาแม่เลย
ผมไม่เคยปรึกษาไม่เคยบอกแม่แล้วพ่อผมก็ไม่เคยบอกว่าคิดจะสมัคร
แล้วแม่ถ้วนมีความสนใจทางการเมืองก่อนไหม
ท่าน ไม่รู้เรื่องท่านก็รู้จักคนเพียงแต่ไม่รู้หรอกครับว่าการเมืองไปเป็นอะไรอะไรต่าง
แล้วแม่ถ้วนทราบเมื่อไหร่ครับว่า
ๆก็เมื่อผมตัดสินใจว่าสมัครกลับมาบ้านก็ถึงบอกแล้วก็ที่บ้านก็งงๆนะ
ท่านชวนจะลง ครับ มาบอกแม่แม่งง
ก็บอกแม่บอกแม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร <laughs> ไปเป็นอะไรบอกว่าแม่ช่วยแม่เวลาขายของแม่ช่วย บอกชาวบ้านให้เลือกผมด้วยอะไรกันนะ
ครับ
แม่ก็โอเคไม่รู้แต่พ่อผมก็แปลกใจ พอก็คิดจะสมัครเลยผมบอกผมบอกคิดจะสมัคร ความจริง เงินทองก็ไม่มีนะ แต่ว่าท่านมาคิดสมัครเนี่ยพ่อผมเป็นครูเก่าอะ
ครับ
ก็มีเพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆขนาดนั้นเนี่ยทั่วไปแล้วเขาใช้ระบบ ทเวนหาเสียง
คือเดิน
ในพื้นที่เดินนะข่าวว่าจะเดินให้ได้ทุกบ้านพูดง่ายๆตั้งใจนะแต่จริงๆแล้วคิดผิดโดยสิ้นเชิงเพราะที่จังหวัดตรังในสภาพทางสังคมของคนในชนบทที่นี่
ครับ
เป็นสวนยาง
ครับ
ดังนั้น20ไร่มีบ้านหลัง
คือต้องเดินเป็นหลายร้อยเมตรเลยถึงจะเจอบ้านสักหลังหนึ่ง
ใช่ไปอีก 10ไร่บ้านหลังที่สอง
ครับ
ไอ้ที่จะมาอยู่ชุมชนเป็นแถวพี่น้องแถวภาคกลางหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ว่าเช้าออกพลุบไปทำนาข้างนอกแล้วปรึงกลับมาอยู่ที่เดียวไม่ค่อยมีที่นี่ครับ
ครับ คือเดินทั้งวันทุกวันก็ไม่หมด
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาหาเสียงนี่ก็ยากหน่อยเราเมื่อประเมินผิดตอนนั้นก็ต้องหาทางออกว่าจะทำอย่างไรก็แน่นอนว่าแม่ขายของตามตลาดนัดนี่ก็รู้จักคนเยอะผมก็ไปเวลาแม่ขายของตลาดนัดไหนผมก็ไปที่นั่น
ที่ว่าตามตลาดนัดนี่แปลว่าแม่ถ้วน วันพุธมีตลาดนัดที่นี่ไปที่นั่นวันศุกร์มีที่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือจะตะเวนขายไปทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นเวทีหาเสียงของท่านชวนทุก
ครับครับ ผมก็ไปแม่ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะว่าลูกแม่ท้วนไอ้เข่งของท่านของโปสเตอร์ผมไปติดที่เข่งไว้ <laughs> เข่งไว้เป็นดูผมอยู่กับ
วัน ครับ แม่ท้วนช่วยเงินค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีแม่ไม่มีเรื่องเงินช่วยไม่มีฮะค่าจ่ายพวกผมต้องดิ้นรนไม่มีใครช่วย
ครับ
พอเป็นหนี้ค่าโปสเตอร์เขา
พอท่านชวนเป็นสสสมัยแรกเข้าสู่การเมือง
ครับ
วิถีชีวิตของแม่ท้วนเปลี่ยนไปไหมครับ
แม่ไม่เปลี่ยนนะ
ยังเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
สิ่งที่แม่ต้องยากขึ้นก็คือเรื่องรับแขก
งานกลับเพิ่มขึ้นด้วยกว่าเดิม
มากขึ้น งานขึ้นแต่ว่าการขายของเหมือนเดิม
ไม่ลดเวลาขายของครับ
แม่ยังออกไม่ลดนะไม่ลดเลยต้องไปทุกนัดเหมือนเดิมเป็นที่รู้กันเลยแล้วก็เพราะผมไม่ได้เป็นตลอดมันต้องหาเสียงทุกสมัย
ครับ
<laughs> แม่ก็ช่วยหาเสียงทุกสมัย
ครับ
ครับอันนี้ก็คือสภาพ
ไม่เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมครับเพราะ
ที่แม่ เหนื่อยฮะ
คุณชวนเป็น
รู้แต่ความเคยชินบอกแม่นี่เป็นกรรมกร ท่านก็เลยแข็งแรงต้องยอมรับเลยนะไม่เป็นอะไรนะ
คุณชวนเป็นสสสมัยแรกแม่ก็50กว่าแล้วนะครับ
สมัยแรกผมเป็นปี2012ตอนนั้นก็แม่สักเท่าไหร่แล้วฮะ
น่าจะ 50กว่านะครับ
ผม 30แล้วแม่ก็ประมาณสัก40-50แล้วนะ 50แล้วครับผม30แม่ก็แต่งงานตอนอายุสักประมาณ20
ครับ ครับ
ก็ประมาณ50ต้นๆแล้วท่านก็ทำมาตลอดนะ
ก็ขายของตามตลาดเหมือนเดิมวิถีชีวิตไม่เปลี่ยนแต่มีงานเพิ่มขึ้นคือต้องรับ
ทำมาตลอดครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นอย่างนี้นะ บางตลาด
เรื่องราวร้องทุกข์
ต้องไปหาเรื่องสั้นนะไปขาย ของที่ว่ายอด ที่ควรเมา
ครับ
ก็โดนปล้นทั้งตลาดนะ แม่ก็โดน แล้วก็บางทีรถคว่ำแม่ก็ บาดเจ็บเลยนะไปขายของรถไป รถคว่ำ
รถอะไรครับเวลาแม่ไปขายของ
ครับ ไปขายเวลาตอนดึกๆนะรถก็จะมารับ
ครับ
มารับแม่ค้าไปทีละบ้านทีละบ้านแล้วก็ไปที่ตลาด
ขึ้นรถแม่ค้าไปขายของ
ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่มีอะไรพิเศษแล้ว
ครับแล้วขายดีขึ้นไหมครับเพราะว่ามีลูกเป็นสส
คงผมว่าคงเหมือนเดิมอะ
ก็ หลายคนอาจจะอยากมาเจอ
แต่ว่า อาจจะแถมของมากขึ้นหน่อยเพราะแม่เป็นสส แม่เป็นแม่สส
เป็นแม่สสคือคนก็รู้จัก
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าคนมาบ้านเนี่ยแม่ต้องคอยรับ อาจจะมีพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยเคยช่วยด้วยพี่กิต
งานก็เพิ่มขึ้น
ครับว่าแต่ว่าคนมาบ้านแล้วไม่ได้กินอะไรเนี่ยคงไม่ค่อยมี
กลายเป็นว่าเป็นภาระกับแม่ไหมครับ
อย่างน้อย มีกล้วยสักใบหนึ่งเพราะมีคนเจอผมก็บอกคือไปเยี่ยมแม่ทวนนะผมก็ถามว่าได้ทานอะไรไหมครับเขาบอกท่านแม่ให้กล้วยใบ
ฮะ ฮะ
คือต้องมันเป็นลักษณะธรรมเนียมคนรุ่นนั้นเป็นลักษณะคนรุ่นนั้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเป็นสสแล้วจะต้องเป็นอย่างใครมาที่บ้านเนี่ยถึงไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องให้กินได้อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นลักษณะใช่ครับเป็นลักษณะของสังคมสมัยโน้นนะยังเป็นอยู่อย่างเนี้ยจนถึงปัจจุบันรุ่นพวกผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ครับ ต้องมีของให้ทาน ครับ ครับ
ไม่มากก็น้อยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเท่ารุ่นก่อนแล้วคนมามากไม่รับไม่ไหว ทีนี้บางทีมันเดินเดินเข้ามาในบ้านเอ๊ะไม่เห็นทักเราสักคำเลยเราเป็นเจ้าของบ้านแท้ๆเนอะเดินอยู่คนจีน
เพราะว่าบ้าน
<laughs> คนจีนมาเที่ยว
ท่านชวนเนี่ยประตูรั้วจะเปิดอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือเรียกได้ว่าตอนทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งในจังหวัดตรังไปแล้วนะครับทีนี้ท่านชวนเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกนี่คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงยุติธรรมถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แม่ภูมิใจดีใจไหมครับที่ท่านชวนเป็นรัฐมนตรี
ผมว่าในลึกๆแม่ไม่เคยพูดนะไอ้คำว่าดีใจเสียใจนี่แม่ไม่เคยพูดอ่ะเขาเป็นคนบ้านนอกแบบเก็บความรู้สึก
แม่ไม่เคยพูดเลยนะ แม่ไม่เคยบอกแสดงความยินดีด้วยนะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่มีไม่มีมีแต่เป็นห่วงกินข้าวหรือยังอะไรไม่มีแต่ห่วงวันนี้มีอะไรให้กินอะไรเนี่ย เป็นห่วงนั้น
แล้วไม่เคยไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าลูกเป็นรัฐมนตรี
มา ไม่มาดีใจก็ไม่มีแขกมาดีใจด้วยแม่ก็ภูมิใจแต่ว่าจะมาบอกผมว่าแม่ดีใจด้วยนะไม่มี
คือดีใจแต่ไม่แสดงออก
พอรู้เพราะมันหามันรู้แม่ก็รู้ตั้งแต่คืนเลือกตั้งนั่นแหละว่ามันได้หรือเปล่าอะไรเนี่ย
ครับ
คือเลือกตั้งชนะเท่าไหร่หมู่บ้านไหนเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่ามันชนะทุกครั้งมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าห่วงใยมากเกินไปเพียงแต่ว่าจะช่วยคนอื่นได้ยังไงเนี่ยหมอสุกิจมาสมัครกันนะชวนจะทำไงหมอสุกิจได้อะไรเนี่ย
กลายเป็นแม่ต้องช่วยทุกคนในเมืองตรัง
ครับ ต้องช่วยทุกคนนะช่วยทุกคนถ้าดีว่าผมมีเพื่อนผู้สมัครที่มีน้ำใจเช่นชาวบ้านบอกขอเลือกสองคนนะ
ในจังหวัดตรัง
อยู่คนต้องให้คนอื่น แทนที่จะแอบกระซิบบอกว่าเลือกผมนะไม่ต้องเลือกคนนั้นไม่ทุกคนแอบไปกระซิบยกเว้นผมไปนะเลือกอีกสองคน ไม่ต้องเอาผมเนี่ยผมได้เพื่อนดีพวกนี้มากแล้วผมก็รู้เพราะผมก็บอกอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านก็บอกคนนั้นมาขอเสียงนะมาบอกว่าเลือกสองคนเขาดีนะเขาบอกให้เลือกคุณชวนเขาโน้นไม่ต้องเลือกเขาก็ได้อะไรเนี่ยก็ได้เพื่อนดีๆ
ครับ ครับ ตอนคุณชวนเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยมีคนมาวิ่งงานผ่านแม่ไหมครับ
ครับ ไม่มีมีอย่างนี้ก็มาฝากลูกฝากอะไรพวกนี้นะ
แต่มาวิ่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อยากทำงานมันไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องนะ
ฮะ
พอคนที่มารู้ฝากเขาคงไม่รู้เรื่องไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
มีอย่างนี้ก็บอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ทำหนังสือมานะแล้วฝากมาท่านจะเอาให้เองครับ
แต่บางคนมาแม่ก็ให้นอนรอ
แต่ ว่าอยากให้ลูกได้ทำงานมาฝากเนี่ยมีเช่นอยากให้ลูกได้ทำงานอะไรพวกนี้ผมนึกเตือนข้าราชการเสมอว่าเราต้องภูมิใจนะกว่าเพราะบางครอบครัวเนี่ยเขาลูก แค่สอบเป็นเสมียนได้เขารู้สึกได้ขึ้นสวรรค์ในชีวิตมีหลักประกันในชีวิตแล้วนะเราเนี่ยเพราะฉะนั้นข้าราชการที่เป็นอยู่ต้องภูมิใจต้องทำงานด้วยความภาคภูมิใจรับผิดชอบ
ครับ
อันนี้คือสังคมที่เราเป็นอยู่ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ครับ
มันมีคนแตกต่างกันเยอะบางคนบางกลุ่มว่าข้าราชการมันเงินเดือนน้อยไม่อยากไปเป็นแต่คนกลุ่มนึงถือว่ามากกว่าอาชีพอื่นมากกว่าที่อยู่บ้านกรีดยางทำอะไรอยู่ซึ่งไม่แน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับแม่ถ้วนดูเหมือนเป็นคนที่คือเท่าที่ฟังจากท่านชวนเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทนถูกต้องยอมรับเลยอดทนจริงๆขนาดคลอดลูกได้เองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันครับว่าแม่ถ้วนภูมิใจที่สุดและเสียใจที่สุดในเรื่องอะไรรอติดตามชมกันนะครับท่านชวนเคยเห็นแม่เสียใจกับเรื่องอะไรที่สุดไหมครับ
แม่จะเสียใจก็น่าจะเป็นเรื่องของผมโดนข้อหาคอมมิวนิสต์ ผมยังนึกในใจขนาดนั้นว่าถ้ามันพรรคมันล่มไปจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะกลับไปจะไปคิดตั้งพรรคใหม่สอบผมก็คงไม่นะผมจะกลับไปสอบเป็นผู้ศึกษาวัยรุ่นเนี่ยทุกคนมันก็ไม่อยากทำงานอยากเที่ยว
ครับ
ผมก็เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ความจำเป็นในครอบครัวว่าถ้าเราไม่ทำ
ครับ
ใครจะช่วยแม่
ในตัวท่านชวนเนี่ยคิดว่ามีอะไรที่เหมือนกับแม่มากที่สุดครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ท่านชวนเคยเห็นแม่เสียใจกับเรื่องอะไรที่สุดไหมครับ
แม่จะเสียใจก็น่าจะเป็นเรื่องผมโดนข้อหาคอมมิวนิสต์ เขามาค้นบ้าน
นั่นคือช่วง19ถูกไหมครับ
ฮะปี2019เขาค้นบ้านนะพ่อผมก็ตกใจเพราะพ่อเป็นครูไม่เคยเจออย่างนี้ มันไม่เคยมีคนมาค้นบ้านเรา
ครับ
นี่ตำรวจมาค้นนะค้นห้องนอนผมค้นอะไรผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผมก็จะช่วงนั้นนะพ่อแม่จะรู้สึกสะเทือนใจ เป็นพิเศษว่าเอ๊ะทำผมก็ต้องหนีอยู่ตอนนั้นนะ
เพราะเขาแม่สะเทือนใจแต่แม่เชื่อมั่นในลูกไหมครับว่าไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์
คือมันเป็นไม่เป็นแม่เขารู้นะว่ามันก็กล่าวหากันแต่ว่าบ่วงว่าผมปลอดภัยไหมข้อหาอย่างนี้แล้วไหนมาค้นบ้านอีกแล้วก็ผมก็เลยต้องส่งข่าวมาทางบ้านว่าบอกที่บ้านนะไม่ต้องห่วง
ครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องหนี
ครับผมเพียงแต่อยู่กับพรรคพวก
ครับ
ผมอยู่กับอาจารย์ดำรงย้ายไปทีละบ้านเนี่ยพวกนี้ตอนนั้นนะประมาณเดือนนึงนะประมาณเดือนเพราะว่าข่าวหนังสือพิมพ์ก็ลงหน้าตกใจชวนสวามิภักดิ์ลาวแดง
ครับ อืมขนาดนั้นเลย
โผล่โรงแรมล้านช้างโผล่โรงแรมล้านช้างสวามิภักดิ์ลาวแดงเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งตอนหลังก็พอออกมาได้ตอนหลังผมก็ฟ้องคดีพวกนี้
ครับ
เขาก็ยอมรับว่าได้มา 40,000 ผมยังจำได้เลยมี
สื่อสมัยนั้นนะครับ
สื่อ สมัยนั้นก็บอกมีให้เขา 40,000 ให้เขียนกล่าวหาคุณชวนในนี้เขาก็รู้ผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์เลย
แล้วคุณชวนไปโผล่โรงแรมล้านช้างจริงไหม
ไม่
ไม่เคยล้านช้างครับ
เคยไป แต่ว่าเป็นวิธีสื่อสมัยนั้น
ครับ
อาจารย์ดำรงเนี่ยที่บ้านท่านเนี่ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวคนขายก๋วยเตี๋ยว ไม่ขายไม่กิน
คอมมิวนิสต์
นี่เมียคอมมิวนิสต์ หรือว่าครอบครัวคอมมิวนิสต์ไม่กินความเชื่อของคนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าทหารตอนนั้นเนี่ยวิทยุยานเกราะปลุกระดม
ครับ
จังหวัดตรังไม่มีลูกเสือชาวบ้านเพราะผู้แทนรัฐบาลจังหวัดนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ความจริงลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตรังอบรมพวกผมเป็นคนออกข้าวสาร
ครับ
แต่ว่าวิธีบิดเบือนให้ร้ายเนี่ย มันรุนแรงปลุกระดมบิดเบือนเพื่อให้คนเชื่อเป็นงี้จนที่ทำเนียบก็มีคนมาล้อมนะแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งสามีเป็นคนจังหวัดตรัง อยู่เป็นช่างอยู่ที่กรมชลประทาน เป็นผู้หญิงที่เก่งท่านคณะเข้ามาท่านก็เลยพอมาที่ทำเนียบท่านบอกเอ้าไหนบอกว่าไปเพื่อไปปกป้องสถาบันอะไรล่ะทำไมพามานี่วะแล้วมาไล่คุณชวนได้ไงคุณชวนบ้านเดียวสามีฉันนะแล้วก็ครอบครัวเราก็ดีกันมา
ครับ
นี่ผู้หญิงคนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วแกสู้เลยแกเถียงกันไม่ยอมมันไอ้ระดมความข้อกล่าวหาเนี่ยมันก็มี
ครับ
การปลุกปั่นอะไรกันสมัยนั้นแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ค่อยผ่านไปแต่ว่ามันก็มีผลพรรคการเมืองก็แตกแยกพรรคประชาธิปัตย์ก็เรียกว่าคุณสมัครก็ออกไปหลายคนก็ออกไปเพราะคิดว่าพรรคเนี่ยหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พอเหลือพวกผมเนี่ยที่มั่นคงอยู่ผมก็โอเคผมยังนึกในใจขนาดนั้นว่าถ้ามันพรรคมันล่มไปจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะกลับไปจะไปคิดตั้งพรรคใหม่สอบผมก็คงไม่ละผมจะกลับไปสอบเป็นผู้ศึกษา
ครับ
อาจจะอาวุโสน้อยกับเพื่อนร่วมรุ่นฮะร่วมรุ่นอาจจะน้อยแต่ว่าไม่ได้คิดจะมาตั้งพรรคใหม่อะไรไม่คิดนะ
เพราะตอนนั้นอายุก็เยอะแล้ว ครับ ครับ แล้วเรื่องที่คิดว่าทำให้แม่ถ้วนภูมิใจที่สุดคือเรื่องอะไรเนี่ย
ผมก็แค่ว่าการที่น้องๆเขาสอบได้นะ
ครับ
เข้าไปเรียนแล้วสอบติดเข้าจุฬาได้เข้าธรรมศาสตร์ได้เข้าเกษตรได้ผมว่าถึงแม่ไม่มีความรู้แต่ว่าท่านก็ช่วยพ่อในการดูแลอยู่ ดูแลครอบครัวดูแลอยู่เพราะนั้นอย่างน้อยนี่ก็พอลูกรู้ว่าสอบได้ก็ดีใจแต่ไอ้ความดีใจการเมืองแน่นอนนะมันไม่สามารถวัดได้แต่ว่าช่วงผมเป็นนักการเมืองนั้นมันเป็นอีกช่วงจังหวะหนึ่งแล้วมันไม่ใช่เรื่องลูกเรียนแล้ว
มากกว่าเรื่องที่ท่าน คือนั่นคือช่วงที่เหมือนกับหมดห่วงแล้วตอนที่ลูกๆจบหมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับท่านก็คง
ครับ
ชนะเลือกตั้งผมรู้ว่าวันชนะเลือกตั้งเนี่ยแม่ดีใจมาก
ครับ
แม่แต่เพียง
แต่แม่ไม่ได้แสดงออกกับ
รุ่นคนรุ่นนั้นไม่มาแสดงว่าโอ้ไม่มีฮะไม่มี ขอบคุณ ถ้าสมมุติเจอคนก็ขอบคุณเท่านั้นเองขอบคุณถือว่าช่วยลูก
แต่ว่าไม่มีมากอดลูกมาดีใจกับลูกไม่มีนะครับ
ไม่มีแต่ห่วงว่าได้พักผ่อนไม่ได้อะไรไหมห่วงอย่างนี้วิธีก็เป็นลักษณะคนบ้านนอกสมัยโน้นเนี่ยไม่มากอดดีใจนะอย่างนั้นมันไม่มี
ครับ
เราก็ต้องเพียงแต่ว่ารู้ว่าแม่เหนื่อยบางทีก็ต้องให้พักผ่อน แม่ต้องไปนอนได้แล้วเดี๋ยวแขกเดี๋ยวพวกเราดูแลกัน
รับแขกเอง
แขกพวกแขกมาเยอะแล้วแม่มา
แต่แม่ก็รับแขกจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตเลยใช่ไหม
โอ้จน สุดท้ายนี่ก็ได้ไป ดูแลน้องๆที่กรุงเทพมา
ครับ
ท่านเสียที่กรุงเทพมาเพราะว่านี่ต้องขอบพระคุณหมอที่ราชหมอเพื่อชาติที่รามคำแหงเหล่านี้พออยู่
ครับ
ไปอยู่กับน้องน้องผมน้องๆก็ดูแลวันที่ท่านเสียผมก็น้องก็โทรศัพท์มาบอกมันเหมือนท่านเดินทางถึงที่หมายแล้วจบแค่นั้น
ครับ แล้วลูกๆทุกคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
แต่ผมก็ตามมา ครับ ใช่ก็พี่ๆน้องๆก็ถือว่าตอนที่เรียนเนี่ยผมว่าเป็นภาระหนักของครอบครัวมาก
ครับ
ยังเขา ญาติพี่น้องบางฝ่ายยังมาบอกแม่ผมเลยทำไมให้มันเรียนมากมันเป็นภาระนะ
เออ
ทำไมจบแค่นี้มารับจ้างอะไรอยู่ได้ ก็ญาติบางคนที่เขาไม่ให้เรียนแต่บ้านนอกที่มันเรียนก็มีข้อจำกัด
เออ ครับ ครับ
ลูกครูอย่างพ่อผมเนี่ยได้เรียนมากนี่ก็ถือว่าเป็นพิเศษนะแต่บังเอิญว่าน้องๆเขาอยู่เรียนหนังสืออยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ ครับ ครับ
สอบเข้ามหาลัยอะไรได้
ครับ
ก็เลยได้เรียนกันทุกคนก็ได้ดี
ครับ ในตัวท่านชวนนี่คิดว่ามีอะไรที่เหมือนกับแม่มากที่สุดครับ
ลูกแม่ <laughs> แน่ลูกแม่มันก็ต้องมีอะไรติดตัวมาบ้างนะเหมือนผมเคยบอกว่าการผมเคยพูดว่าคนอยู่วัดเนี่ยมันต้องติดอะไรมาบ้างนะท่านเจ้าคุณสมเด็จ
ฮะ ฮะ ครับ
วัดโพเนี่ยท่าน โอ้ นายกชวนพูดน่าฟัง <laughs> ผมบอกคนอยู่วัดมันต้องมีอะไรมาบ้างนะหลวงพ่อผมบรรยายอะแล้วท่านฟังด้วยมันต้องไม่หมายถึงมันต้องมีอะไรที่
ฮะ อยู่วัดต้องเทศเป็น ครับ
ดีงามติดอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะผมก็เคยพูดครับผมว่าลูกแม่มันก็ต้องเห็นอยู่หนึ่งเห็นหนึ่งต้องช่วยแม่ทำงานไม่อยากทำนะเพราะว่าเด็กมันก็ขี้เกียจแต่มันอยากเที่ยวมากกว่าเพราะผมเด็กๆก็อยากเที่ยวไปอาบน้ำคลองมันไม่มีที่อื่นหรอกไปอาบน้ำคลองไปเล่นกัน
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ
แต่ว่าแม่ทำขนมมันก็ต้องมาช่วยถูกบังคับโดยปริยาย
ครับ
รับผิดชอบไปเลยมันต้องแบ่งเพราะว่าแม่ก็เหมือนฝึกความรับผิดชอบ
ครับ
อันนี้รับไปแล้วต้องไปทำนะไม่ต้องมา ชุ่มจ้ำจี้อะไรกันอีกใครรับไปกวนแป้งก็ทำไปใครรับไปปอกมะพร้าวก็ทำไปใครมีหน้าที่ทำไส้ขนมใครไม่ตองแล้วใครทำไม้กลัดไอ้มะพร้าวอะไรเงี้ยมันต้องทำแม่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของคนที่ทำงานรับผิดชอบขยันแล้วแบ่งให้พวกเรารับผิดชอบลูกๆก็รับผิดชอบโดยไม่ต้องมาเขียนตำราไม่ต้องมาแบ่งหน้าที่นั้นหนึ่งคนนั้น1
ครับ ครับ
2 3ไม่ต้องแต่งานเราเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าใครรับผิดชอบอะไรต้องทำอะไรนั่นนะเนี่ยผมว่านี่คือเรื่องใหญ่ของเยาวชนของเราเพราะช่วงหลังนี้ก็กลัวมีลูกน้อยนะ
ครับ
การมีลูกน้อยก็เลยทำให้พ่อแม่รักลูก
ครับ
เมื่อรักลูกก็ไม่ทำอะไรเด็กก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็น
พอถูกตามใจ
ตามใจอันนี้ผมว่าอันนี้ก็อาจจะความคิดความเห็นอาจต่างกันแต่ผมย้ำว่าการสร้างคนที่มีคุณภาพเป็นเรื่องใหญ่เพราะประชากรไทยลดนะครับ
ครับ ครับ
2 ปีนี้ประชากรไทยตายมากกว่าเกิดเราหวังว่าคนไทยจะถึง70 ล้าน แต่เวลานี้ไม่ถึงนะตัวเลข70ก็ตัวเลขคน ต่างด้าวคนต่างประเทศที่เข้ามาอยู่แต่ของเรายิงแค่ประมาณ66
ครับ
ล้าน
ครับ
ถ้า66 ล้านแล้วไม่มีคุณภาพเรียนสูงแต่โกง
อ่า
บ้านเมืองไปไม่รอดนะสู้โลกไม่ได้
คือถ้าเรา มีเด็กเกิดขึ้นน้อยลงแล้วทำให้เด็กเป็นเด็กที่มีคุณภาพด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยอย่างน้อยจำนวนน้อยแต่
ถูกต้องนะ ครับ ใช่ครับ
คุณภาพมากก็สามารถที่จะผลักดันประเทศจะเดินหน้าไปได้
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็ระลึกถึง ศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยท่านเล่าให้ฟังนะท่านเป็นองคมนตรีท่านบอกผมว่าช่วงปลายในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานเงินให้องคมนตรีก้อนหนึ่ง
ครับ ครับ
ให้ไปทำโครงการร่วมกับโรงเรียนสร้างเด็กดี
ครับ
ผมเลยบอกว่าในหลวงรัชกาลที่9นี่เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์สูงที่สุด ในโลกผู้หนึ่ง
ครับ
ท่านอ่านออกว่าสังคมมันคืออะไร
ครับ
มันลงท้ายด้วยคนดี คำนี้ ท่านพุทธทาสปราชญ์ตังสงฆ์ของเราเนี่ย
ครับ
เขียนและพูดไว้ก่อนแล้ว
ครับ
ว่าเหนือสิ่งอื่นใด คนดี
ครับ
ในที่สุดคือคนดี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้การความหมายคนดีมันอาจจะกว้างเช่นความรับผิดชอบความซื่อตรงสุจริตไม่คดไม่โกงแล้วก็ที่เล่าเรื่องแม่ท้วนก็เพราะแม่ ไม่มีคำสอนนะท่านเขียนหรือไม่เป็น ไม่มีว่าหนึ่งต้องอย่างนั้นสองต้องอย่างนั้นแต่วิธีปฏิบัติ ความขยันก็ไม่ต้องมาบอก เพราะว่าท่านก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเราจะดูตำตาดูอยู่ได้ไงแม่ทำงานหนักอย่างนี้และปล่อยเละเทะอย่างนี้หรือ
ครับ
ผมต้องเก็บยางทุกวันนะเช้าไป
ครับ
เก็บยางทุกวันเก็บยางจนมือนี้ยาวกว่ามือนี้พอหิ้วถังน้ำ
คือท่านชวนได้เรียนจากชีวิต
ถังน้ำนะครับครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกบังคับโดยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยทุกคนมันก็ไม่อยากทำงานอยากเที่ยว
ครับ
ผมก็เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ความจำเป็นในครอบครัวว่าถ้าเราไม่ทำ
ครับ
ใครจะช่วยแม่ถ้าเอ่ยถึงพี่คนที่สองเพราะว่าเป็นผู้เสียสละที่สุดใน ในครอบครัวเพราะว่าถ้าพี่คนที่สองท่านไม่ถ้าเรียนต่อม.เขาไม่มีใครช่วยแม่ท่านก็เลยแก้ป.
ครับ
4 แล้วก็ช่วยแม่กรีดยางช่วยแม่ทำงาน
ครับ
<coughs> ก็ถือว่าเป็นคนเสียสละให้น้องๆได้มีโอกาสแต่ว่าดีว่าน้องๆส่วนใหญ่เขาก็รู้
ครับ ครับ
ว่าต้องรีบเรียนนะ
ครับ
ไม่มีโอกาสให้รีบเรียนเสียเพราะว่าพ่อแม่ลำบากแต่ว่าตอนหลังนี่พ่อแม่ก็เบาลงหน่อยเมื่อพวกเราเริ่มหาเงินได้ก็ส่งน้องแบ่งกันนะผมดูคนนี้ผมดูคุณระลึกสิ้นเดือนก็เอาเงินไปให้เขาน้องชายผมจบจุฬามาก็ดูแลคนนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
เปลี่ยนก็หมุนเวียนอย่างนี้ก็เลยทำให้ทางบ้านก็เบาลงแต่แม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะแม่ก็ขายของเป็นปกติแต่ทางบ้านเนี่ยก็จะมีคนเข้าออกมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
เป็นปกติเหมือนแต่วันนี้ก็มากกว่าเดิม
ครับ
วันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามามาก
ครับครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณท่านชวนมากครับผมเพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของแม่ถ้วนนะครับจากท่านชวนหลีกภัยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมทาง
ครับสวัสดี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 ครับ
Top News ช่อง 18 นะครับอาจจะดูไม่ละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าอยากชมอย่างละเอียดแบบยาวๆที่ เต็มๆเนี่ยนะครับสามารถรับชมทาง YouTube ของ Around the World ได้นะครับเข้าไปที่ YouTube แล้ว search หา Around the World Thailand ตรงนั้นก็จะสามารถรับชมเนื้อหาได้อย่างละเอียดเต็มที่นะครับวันนี้ผมและท่านชวนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ